สวนสาธารณะเลียบคลองที่ยาวที่สุดในเมืองไทย และเป็นสวนสาธารณะที่แคบที่สุด มีความกว้างเพียง 6-7 เมตร เป็นสวนที่มีสายน้ำไหลผ่าน มีต้นไม้เขียวร่มรื่น เป็นคลองลักษณะพิเศษโดดเด่นไม่เหมือนใคร เป็นได้มากกว่าคลองระบายน้ำ วันนี้สาระสารู้จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสวนช่องนนทรีใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ คลองช่องนนทรีมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่แม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงคลองหัวลำโพง คลองนี้มีไว้เพื่อช่วยการระบายน้ำ ป้องกันน้ำท่วม รับน้ำในพื้นที่เขตบางรัก เขตสาทรและยานนาวา และระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แต่มีทัศนียภาพไม่สวยงาม จนถูกจัดเป็น1ใน 10 อันดับแรกคลองที่มีความสกปรกมากที่สุด จึงเกิดโครงการพัฒนาสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีอยู่ใต้แนวคิดพัฒนากรุงเทพ ฟื้นเมืองเชื่อมผ่านมองอนาคต เพิ่มพื้นที่สีเขียวริมคลอง ให้คนได้มีพื้นที่สัญจรมากขึ้น เปลี่ยนคลองจากที่เคยเป็นท่อระบายน้ำเสีย ให้กลายเป็นแหล่งน้ำดี ส่วนน้ำเสียจะทำเป็นท่อแยกออกไป สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีเป็นสวนเลียบไปกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์ครอบคลุมเขตบางรัก เขตสาทรและยานนาวา เริ่มต้นที่ถนนสุรวงศ์ตัดกับถนนสีลม ไล่ลงมาถนนสาทร ถนนจันทร์ ถนนรัชดาภิเษก และถนนพระราม 3 ต่อเนื่องไปจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นระยะทาง 4 กิโลครึ่ง งบประมาณในการก่อสร้างถึง 980 ล้านบาทค่ะ แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 5 ช่วง ช่วงที่ 1 ถนนสุรวงศ์ถึงถนนสาทร ช่วงที่ 2 ถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ 7 ช่วงที่ 3 ซอยนราธิวาสราชนครินทร์ 7 ถึงถนนจันทร์ ช่วงที่ 4 ถนนจันทร์ถึงถนนรัชดาภิเษก ช่วงที่ 5 ถนนรัชดาภิเษกถึงถนนพระราม 3 การก่อสร้างเริ่มที่ช่วง 2 ก่อน เพราะเป็นจุดที่สำคัญที่สุด เพราะเชื่อมโยงรถไฟฟ้า BTS กับช่องเดินรถพิเศษ BRT และถนนที่เป็นย่านศูนย์เศรษฐกิจ การพัฒนาจะเป็นประโยชน์กับคนจำนวนมาก และยังเชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยา มีบ่อบำบัดน้ำเสียที่จะดึงน้ำดีกลับคืนโครงการกลางเมืองได้ด้วยค่ะ ระหว่างการก่อสร้างสวนสาธารณะ ได้มีการล้อมย้ายต้นไม้เดิมที่อยู่สองข้างคลองไปอนุบาลที่เขตสาทรเพื่อไม่ให้ต้นไม้เสียหาย หลังก่อสร้างเสร็จได้ย้ายกลับมาปลูกใหม่ มีไม้ยืนต้นหลายชนิดที่เห็นในตอนนี้มีต้นกระพี้จันทร์ ต้นตะแบก และต้นหมากสง และยังมีแผนปลูกต้นนนทรีเพื่อให้สอดคล้องกับชื่อคลองช่องนนทรีค่ะ 3D Printing เป็นผนังน้ำตกถือเป็นหน้าตาของโครงการ แต่น่าเสียดายที่วันนี้สาระสารู้ไม่ได้เห็นน้ำตกค่ะ ทางเดินบางช่วงจะมีเสาเป็นตัวรับน้ำหนัก ถ้ามีขยะลอยมา โอกาสที่ขยะจะติดตามเสา จึงเป็นภาระความรับผิดชอบในการดูแลรักษาให้ยั่งยืนของคนกรุงเทพที่จะไม่ทิ้งขยะลงคลอง มีไม้คลุมดินหลายสีค่ะ ทั้งต้นต้อยติ่งฝรั่ง ธูปฤาษี ยี่โถแคะ รีกวนยู หนวดปลาหมึก และไม้น้ำตระกูลบอนสีเขียว เพิ่มความร่มรื่นค่ะ เป็นสวนสาธารณะที่นับว่าแปลก เพราะอยู่กึ่งกลางถนน ซ้ำมีคลองผ่ากลาง แต่โครงการได้ออกแบบไม่กระทบกับเลนจราจร และยังขยายเลนเพิ่มขึ้น ปรับระบบระบายน้ำเสียให้แยกขาดจากคลอง โดยการจัดการปรับปรุงท่อรวบรวมน้ำเสียระบบเดิมที่มีรั่วซึม พัฒนาท่อระบายน้ำและบ่อดักน้ำเสีย จากของเดิมที่น้ำเสียที่บำบัดแล้วจะถูกปล่อยทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยาทุกวัน แต่โครงการนี้เปลี่ยนแนวท่อให้น้ำสะอาดนั้นไหลลงมาเติมลงคลองช่องนนทรีตามแรงโน้มถ่วงไปถึงคลองสาทรเชื่อมระบบไปยังสวนลุมพินี พัฒนาให้คลองช่องนนทรีรองรับน้ำฝนได้มากกว่าเดิม จากเดิมคลองลึกเพียง 1.2 เมตร เพิ่มเป็นคลองลึก 2.3 เมตร ทำให้คลองรับน้ำฝนได้มากขึ้น ลดระดับเขื่อนคอนกรีตลง สร้างตลิ่งธรรมชาติให้น้ำไหลลงคลองได้ดีขึ้น การพัฒนาคลองช่องนนทรีไม่ได้มุ่งพัฒนาสวนสาธารณะเท่านั้น ยังให้ความสำคัญกับการจัดการน้ำเสียแยกออกจากน้ำดี รองรับน้ำฝน ช่วยป้องกันน้ำท่วม ในวันนี้โครงการคลองช่องนนทรีเสร็จเรียบร้อยแล้วเพียงเฟสที่ 2 ความฝันความหวังของคนกรุงเทพที่จะเห็นคลองในเมืองใสสะอาดใกล้เป็นจริง ในวันที่โครงการทั้ง 5 เฟสเสร็จเรียบร้อย และเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องสาระสารู้นะคะ